คันถ้าถือกให้ยกนิ้วโป้เบิ่งถือกบ่ถือกบ่ยกนิ้วโป้เบิ่งสิเบิ่ง ยกนิ้วบ่คันถ้า เอาแล้ววะ
เอาค่ะ
เอา เอาถือกถือกก็ถือกเนาะ
ถือกระถือตัว
ครับ
นั่น
นั่นซื้อเอาโลด
เออค่ะ
ยุ้ย วิ่ง กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมมาทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับยายแอเนาะครับท่านผู้ชมฝันดีฝันแม่นเป็นผู้ที่มีเส้นเป็นผู้ที่มีเส้นนั่นยืนหัวอยู่นี่แหละครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ นาน
โอ้ จักสวัสดีเนาะ
ครับผมบ่ธรรมดาได้ครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ครับมาบอกเลขเพิ่นนี่ครับอยากให้รวยเพิ่นว่างวดนี่เนาะครับเนาะทุ่มโลดว่าสั่นครับ สิเป็นตัวใดเด็ดๆครับไปรับชมรับฟังกันครับ
แปลบ่มีไผแปลให้เราเด้
สวัสดีครับสวัสดีครับยายแอ๋คนดังนี่สวัสดีครับยายแอ๋ครับ งวดนี้เด็ดๆได้ครับ นานมาแต่ไสครับคุณยาย มาแต่ไสมาแต่ไส
โอ้มีหมดแท้
นำหาอยู่วังหันน่ะนะเอาย้อนแสงหันมาทางนี้นะหันมาทางนี้นะ
หันมาคุณเนี่ยย้อนแสงั
หันมาพี่ห นมาพี่
หันมาวันนี้หันมาวันนี้
แม่แอ๋แม่แอ๋หันมาทางพี่ครับคุณแม่ จักหน่อยเนี่ยตัวครับเนาะ คุณแม่แอ๋ครับ FC เป็นผู้ที่มีเส้น เนาะครับเนาะ งวดวันที่1กันยายนพศ2567เอ้า ตัวไหนก่อนนะ
เอายกมือยกมือยกมือเอา
ตัวไหน ตัวไหนตัวไหน
ยกมือจะสิได้บ่ยกมือได้ไหม
ฮะยกซาซายกซาซา ยกซาซาเบิ่ง มีตัวไหนเอายกให้ FC ใจเย็นๆด้วยครับ FC เพราะว่าเพิ่นเป็น3เนี่ยมันเลข4เด้อนั่น
ใส่ใส่ยกดีๆยกข้างไว้ที่ใส่
42 42
ยกไม้นะคะ
มาหันตัวไหนมันยกเร็วโพดตัวใดก่อน
ยกไหม
ยกเบิ่งเอายกเบิ่ง ยกเบิ่งตัวใดมึงหันเห็นแวบๆ42ครับ
<laughs>
ตัวไหนคะ
ต้องไปรีเบิ่งคลิปใหม่ เนาะครับ เอาเลขมาได้ไสผัดนี่ ฮะ เอามาได้ไสก่อนนะ ต้องจับใจความได้นะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็ฟังเป็นได้ครับ เอายกมือ
เอายกมือไหมเอายกนิ้วไหมยกนิ้วไหมเร็ว
ยกไม้นะคะ ยกมือให้เบิ่งไม้นะคะ
ตัวไหนตัวไหน
สอง
สอง สองหยัง สี่ โอ้42
42 ครับท่านผู้ชม
สี่สองสี่สอง
42 2 4
เพิ่นยกมือเมื่อกี้นี่เห็นเลข4กับเลข2เนาะอยากบอกอยู่แต่บอกบ่เป็นครับท่านผู้ชมเพิ่นบอกบ่ออก
ครับ
มันคนพิการนะครับผมท่านผู้ชมเนาะเอาลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะอัน
นั่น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 
นั่น
สี่
นั่น
สี่
42
42 ครับ
สองสี่สอง
อุ้ยแน่นอนเลย
42ครับผมเนาะ
ค่ะสี่สอง
42 42
จัดหนักจัดเต็มครับบ่ค่อยได้คลิปเพิ่นเด้เพราะว่า
สี่
แม่น
เพิ่นมาบอกจังซี่อันนี้ยกนิ้วขึ้น
สองแน่นอนนะคะเนาะ
ยายเอ๋ยายเอ๋
เป๊ะๆเลยครับ42เนาะ
สามตัวเอาตัวไหนใส่เอาตัวไหนใส่สามตัวเอา
ขอบคุณครับ เป็นงวดของวันที่ 1 กันยายนพ.ศ.
สามตัวใส่เบิ่ง
2567ครับผม
ได้สองตัวค่ะ
เดี๋ยวปัญหาเพิ่นยกอีกสามตัวสุดท้าย
ค่ะ
ตัวไหน เอาตัวไหน เอาหา
เอาหาใส่
เอา542บ่ครับ
542
ใส่ยกไม่เบิ้ง ยกตัวไหน โอ้เอาหาใส่542อ้าวครับ FC ลองเบิ่งกับยายแอของเฮาครับสามตัวให้ตัดเลนเอ้ย ยายแอเนาะ แม่แอก็ได้ครับ นี่ ฮะ เออ52นำ โอ้ตัดเลน52นำ
542
542
ตัดเลน
ตัดเลน52นำแน่จังหน่อย
ค่ะ
แล้วก็42
ค่ะ
เอางวด คันถ้าถือให้ยกนิ้วโป้เบิ่งถือบ่ถือบ่ยกนิ้วโป้เบิ่งสิเบิ่ง ยกนิ้วบ่คันถ้า เอาแล้ววะ
เอาค่ะ
เอาถือก็ถือเนาะ
ถือกระถือตัว
ครับ
นั่น
นั่นซื้อเอาโลด ยุ้ย
ค่ะ
วิ่งสอง
ค่ะค่ะ
วิ่งสองนั่นวิ่งสองซื้อเอาเลยแล้ววะ นั่นแม่แอะ
แน่นอน
อ๋อวิ่งสอง
วิ่งสอง
เข้าแน่นอนนะคะเนาะ
อืม
วิ่งสองครับท่านผู้ชม
วิ่งสองเลขสามตัวนี่542ครับพ่อเทือง
อ๋อ542
ครับ542ให้ตัดเลน52แล้วก็42ครับ น่ะ บ่พลาดยุคนี้ปู้แล้วว่าซั่น
เอายกนิ้วโป้ไหม
ไผมาบอกไผมา
นั่น
นั่น
ค่ะ
ทุ่มเลยแล้วว่ะ อย่าว่าขายหน้าซื้อได้ล่ะ
<laughs>
จัดเลยว่าซั่นขายก็ขายแล้วว่ะ
ค่ะ
เนาะครับท่านผู้ชม
ตัว 542ครับให้ตัดเลน5242สินะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นว่าวิ่งสอง
ยายแอยายแอ
ใครชินชอบตัวเลขของคนเพิ่นเป็นคนพิการนะครับผม
ครับ
บอกได้ครับผม
แม่ นี่
อ่ะ
ค่ะ
ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับประจำของ
ครับขอบคุณครับ
กันยายนพศ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับนั่น ครับผม ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของยายแอครับ FC ยายแอเป็นได้เลขมากครับมาฝาก FC เนาะครับเนาะ542 542ครับมั่นใจครับ FC ให้ตัดเลนครับ4224เอา52นำครับ FC อยู่ในนี้แหละครับหมุนกันเอาเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่กับคุณยายครับงวดวันที่1กันยายนพศ2567ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยานเพิ่งไปใส่ FC เมื่อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุครับ